ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับวันนี้เล็กนำรถสวยๆมาให้ลูกค้าชมนะครับเป็นตัว Honda BRV นะครับ หนึ่งจุดห้า SV นะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับช่วงเดือนนี้นะครับลูกค้าเราจัดโปรโมชั่นนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันรับรถนะครับหนึ่งเลยนะครับฟรีดาวน์สองฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสามฟรีค่าโอนนะครับสี่ฟรี ค่าจัดไฟแนนซ์นะครับพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับสี่ปีอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวไปชมรถรอบๆคันกันเลยนะครับว่า BRV คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเช็คสองร้อยสิบรายการจากช่างของ
ผ่านการตรวจ
Honda แล้วนะครับ รถทุกคันนะครับผ่านการ คิว ซี แล้วนะครับลูกค้า ไม่มีอุบัติเหตุมานะครับลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาชมรถได้นะครับ Honda BRV นะครับจะมาพร้อมขอบ สิบหก นะครับตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลูกค้าใช้งานได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับบี
Honda บี
นะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับจะมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้โลโก้นะครับลูกค้าเปลี่ยนมานะครับลูกค้าเป็นโลโก้แดงนะครับ เป็นรถสีน้ำตาลนะครับผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับลูกค้าคันนี้นะครับมาพร้อมคิ้วกันศาสตร์ของแท้นะครับของโรงงานเลยนะครับลูกค้า สวยมากเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับลูกค้า สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่นะครับเล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้มาชมห้องสัมภาระท้ายหน่อยนะครับลูกค้า
ครับผมได้นะครับ
ภายในเป็นโทนดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับลูกค้ามีแอร์ตอนกลางด้วยนะครับลูกค้า เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับลูกค้า ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับมาพร้อมระบบ push start แล้วนะครับ มาพร้อมตัวหน้าจอแล้วนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วด้วยนะครับลูกค้าตัวนี้ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เบาะสะอาดนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดเลยนะครับ ครับได้พาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ รถคันนี้นะครับใช้มาเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเองนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ลูกค้าครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ครับโชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ